เมื่อความโชคดีของหญิงสาวคนหนึ่งในการถูกแจ็คพอตลอตเตอรี่กลับนำพาความโชคร้ายมาสู่ตัวเธอ ต้องหนีการไล่ล่าเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนพระอาทิตย์ตกดินให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Jackpot ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่ลอตเตอรี่แกรนด์แคลิฟอร์เนียได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก ที่รัฐบาลชุดใหม่หมดหวังเรื่องเงินและประชาชนก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเล่นกันง่ายๆก็คือต้องสังหารผู้ถูกแจ็คพอตก่อนพระอาทิตย์ตกดิน จึงจะรับแจ็คพอตนั้นแทนได้อย่างถูกกฎหมาย โดยมีกฎเพียงข้อเดียว คือห้ามใช้ปืน ต้องไม่มีกระสุน บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเหมือนสังคมที่เลวร้าย และพวกเขาก็ไม่สนุกกับมันตัดมาที่ลอสแองเจลิสในปี สองพันสามสิบ มีชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของผู้คนที่มุ่งหวังจะเอาชีวิตเขา แต่เขาก็พยายามต่อสู้และหนีรอดมาได้ และเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งที่มีหญิงชรากำลังเลี้ยงหลานอยู่ เธอมีท่าทางตื่นตกใจไม่น้อย แต่เมื่อชายหนุ่มขอยาแก้ปวดจากเธอ เธอก็ใช้ปืนสว่านเจาะไปที่หัวของชายหนุ่ม จนล้มลงเสียชีวิตทันที ในขณะที่คนอื่นที่ตามล่าได้บุกเข้ามาในบ้าน เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาก็แสดงอาการเซ็งออกมา ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบยืนยันการเสียชีวิต จากนั้น จอห์นนี่แกรนก็ได้มามอบเงินรางวัลลอตเตอรี่มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ให้กับหญิงชราที่สังหารชายหนุ่มได้ ซึ่งเธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากในเวลาต่อมาบนรถโดยสารคันหนึ่ง เคที่หญิงสาวนักแสดงที่ออกจากวงการไปนานแล้ว ได้กลับมาอีกครั้งกำลังนั่งอยู่บนรถ มีหญิงชราที่นั่งข้างๆ มาขอดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือเธอ เธอจึงบอกเวลาให้ และพูดคุยทักทายกันพอเป็นพิธี จากนั้นหญิงชราก็ลงจากรถไป เคที่จะดูเวลาอีกครั้ง ก็พบว่านาฬิกาข้อมือนั้นได้หายไปซะแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นฝีมือของหญิงชราแน่ๆ จึงรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก ในขณะที่ข่าวในทีวีได้แจ้งให้ทราบว่ารางวัลแจ็คพอตครั้งต่อไป มีมูลค่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมาถึง สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งโนเอลชายหนุ่มที่มีอาชีพรับคุ้มครองแจ็คพอตผู้ถูกล่ากำลังนั่งประกอบอาวุธประจำตัว เตรียมพร้อมรับงานลอตเตอรี่ที่จะออกในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ส่วนเคที่นั้นก็สังเกตเห็นผู้คนออกมารวมตัวกันข้างนอก เหมือนจะอพยพไปที่ไหนสักแห่ง จึงถามคนขับรถถึงความสงสัยที่มี คนขับบอกเธอว่าพรุ่งนี้เป็นวันลอตเตอรี่ ซึ่งเคที่ก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร และก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านั้น ไม่นานนัก เคที่ก็มาถึงห้องเช่าที่มีชาดี้เป็นเจ้าของ ถึงแม้ห้องจะดูไม่ตรงปกตามที่โพสต์ไว้ แต่เคที่ก็โอเคพออยู่ได้ แล้วชาดี้ยังได้แนะนำให้รู้จักกับดีเจแฟนหนุ่มของเธออีกด้วย เช้าวันต่อมา เคที่ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะน้ำเน่าจากท่อน้ำเสียด้านบน หยดใส่หน้าแถมยังหยดใส่ผ้าของเธอจนเลอะเทอะไปหมด ซึ่งเคที่จำเป็นต้องหาชุดใหม่มาใส่ เพื่อไปคัดตัวนักแสดงตามนัดหมายภายในสองชั่วโมง จึงต้องยอมเสียเงิน สี่สิบ เหรียญเช่าชุดของชาดี้ใส่แก้ขัดไปก่อน จากนั้นเคที่ก็นั่งรถออกไปที่นัดหมายทันที เมื่อไปถึงก็เป็นคิวของเธอพอดี แต่พอจะเข้าไปในห้องคัดตัว เจ้าหน้าที่สาวก็เรียกเก็บเงินจากเคที่อีก สี่ร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเคที่นั้นรู้สึกหัวเสียไม่น้อย ที่ต้องมาจ่ายเงินสดแพงกว่าจ่ายผ่านออนไลน์เป็นสองเท่า แต่เมื่อไม่มีทางเลือก จึงยอมจ่ายจ่ายไปอย่างไม่เต็มใจนัก ในขณะที่กำลังคัดเลือก เคที่ก็ล้วงกระเป๋าเพื่อจะเอาบทที่เธอเขียนไว้ออกมาพูด แต่สิ่งที่ล้วงออกมา ดันเป็นการ์ดลอตเตอรี่ที่เธอเผลอเอานิ้วไปแตะ เหมือนเป็นการลงทะเบียนการเล่นในงวดต่อไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และดูเหมือนการคัดตัวก็ไม่เป็นไปตามที่เคที่คาดหวัง เธอจึงเดินออกมาอย่างเซ็งๆ แต่แล้วพวกหญิงสาวที่นั่งรอการเรียกคัดตัวทุกคน ก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากลอตเตอรี่ ที่มีว่าผู้ชนะในงวดนี้คือเคที่ พวกเธอจึงพากันจ้องดู และเข้าเล่นงานทันที เคที่นั้นได้แต่มึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง และพยายามต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด จนวิ่งเข้ามาหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แต่กลับพบว่าเป็นห้องฝึกยูโดที่มีผู้ชายฝึกกันอยู่หลายคน เมื่อพวกเขาเห็นเธอ ก็พากันเข้ามาเล่นงานทันทีเช่นกัน เคที่ตั้งสติแล้วถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครูฝึกยูโดบอกว่าเธอคือแจ็คพอตของพวกเขา ซึ่งเธอก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี จากนั้นทุกคนก็เข้ามาแย่งกันเล่นงานเคที่ จนเธอนั้นถูกเหวี่ยงทะลุเข้ามาในห้องที่สาวๆกำลังเล่นโยคะกันอยู่ บรรดาสาวๆที่เห็นอย่างนั้น ก็พากันจู่โจมเข้าเล่นงานเธออีก และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เคที่พยายามเอาตัวรอดจากคนเหล่านั้น แต่สุดท้ายก็ถูกครูฝึกยูโดจับเธอบีบคอ จนเกือบจะเสียท่า แต่แล้วโนเอลก็ปรากฏตัวขึ้น เข้าซัดครูฝึกจนกระเด็น พร้อมทั้งยื่นข้อเสนอให้เคที่ว่าขอ สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้า คนแรกจะจัดการให้ฟรี จากนั้นจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จัดการคนที่เข้ามาเล่นงานเคที่จำนวน ห้า คน พร้อมส่งโทรศัพท์ให้เคที่เซ็นรับข้อเสนอของเขา เคที่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก จึงตกลงตามข้อเสนอนั้นจากนั้นโนเอลก็เข้ามาปกป้องเคที่อย่างเต็มที่ เล่นงานทุกคนที่จะเข้าถึงตัวเธอจนราบคาบ และเตือนเคที่ว่าโดรนกำลังจะโพสต์ที่อยู่ของเธอภายใน สิบสี่ นาที จึงขับรถพาเคที่ออกจากที่นั่น ในขณะที่ผู้คนต่างก็พากันวิ่งไล่ตามเมื่ออยู่ในรถ โนเอลก็บอกเคที่ว่าเป็นเพราะเธอถูกลอตเตอรี่ แล้วใครก็ตามที่มีลอตเตอรี่ที่สังหารเธอได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ก็จะได้เงินของเธออย่างถูกกฎหมาย ซึ่งเคที่นั้นกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยอยู่นาน จึงไม่ได้ติดตามข่าวสารว่ามีเรื่องแบบนี้มานานถึง สาม ปีแล้ว โนเอลบอกว่าตำแหน่งของเธอจะถูกโพสต์ในทุกๆ สิบสี่ นาที ดังนั้นจะมีคนคอยตามล่าเธออยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหมดเวลาที่กำหนดไม่นานนักก็มีแก๊งมอเตอร์ไซค์ขี่ไล่ตามมาโนเอลจึงขับหนีเคที่เอาการ์ดลอตเตอรี่ขึ้นมาดูบอกว่านี่ไม่ใช่ของเธอเธอเพียงเผลอไปกดโดนเท่านั้นและถามวิธียกเลิกการถูกลอตเตอรี่โนเอลจึงถามว่าเธอต้องการจะสละสิทธิ์ยกเลิกเงินทั้งหมดอย่างนั้นหรอเคที่ยืนยันว่าต้องการอย่างนั้นจริงๆโนเอลบอกทางเดียวที่จะยกเลิกได้คือเคที่ต้องออกไปจากเมืองนี้ซึ่งเขาก็มองว่ายังไม่เคยมีใครยกเลิกลอตเตอรี่แบบนี้มาก่อนขณะนั้นแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ปาระเบิดไฟมาที่รถและการไล่ล่าอย่างดุเดือดบนถนนก็เริ่มขึ้นอีกครั้งคนล่าตามเข้ามาถึงในรถโนเอลต้องให้เคที่มาขับแทนและเขาก็จัดการนักล่าได้สำเร็จเมื่อรถวิ่งมาถึงทางตันทั้งสองก็ตัดสินใจพุ่งชนกำแพงทะลุออกมาจนหนีรอดมาได้เคที่ถามโนเอลว่าหากเธอไม่เล่นเกมนี้ต่อเขาจะได้อะไรหรือเปล่าโนเอลบอกเขาก็ไม่ได้อะไรเลยถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอยากจะช่วยเธอแต่เคที่ไม่เชื่อว่าโนเอลจะช่วยเธอด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆต่อมาก็มีรถตำรวจมาจอดตำรวจสองนายลงจากรถเคที่จึงรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือขณะที่โนเอลรีบบอกว่าตำรวจนั่นแหละจะสังหารเธอไม่ทันขาดคำตำรวจก็พยายามจะสังหารจริงๆโนเอลจึงต่อสู้กับตำรวจส่วนเคที่ก็วิ่งหนีไปและเข้าหลบอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งโดยมีชายแก่คนเฝ้าที่นั่นช่วยเหลือปกป้องเธอเพราะเห็นว่าเธอมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวเขาและเห็นว่าเกมนี้ไม่มีมนุษยธรรมเคที่จึงแอบอยู่ด้านในแต่แล้วชาดี้ก็โทรหาเคที่ถามว่าอยู่ที่ไหนและพร้อมจะให้ความช่วยเหลือแต่เคที่รู้ว่าชาดี้นั้นโกหกจึงไม่ยอมบอกที่ซ่อนแต่หุ่นขี้ผึ้งก็ดันพูดต้อนรับลูกค้าอัตโนมัติขึ้นทำให้ชาดี้รู้ในทันทีว่าเธออยู่ที่ไหนชาดี้รีบบอกดีเจและพากันมาหาเคที่ที่พิพิธภัณฑ์ทันทีเล่นงานคนเฝ้าที่นั่นแล้วเข้าตามหาเคที่จนเจอตัวและพยายามจะสังหารเคที่แต่เคที่ก็ต่อสู้จนเกือบจะเสียท่าอยู่หลายครั้งและได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ขวาแต่สุดท้ายก็หนีออกมาด้านนอกได้และขังชาดี้กับแฟนหนุ่มไว้ในนั้นขณะนั้นโนเอลก็ขับรถตำรวจที่เขาเล่นงานเข้ามารับเคที่ได้ทันเวลาพอดีโนเอลบอกว่าต้องหาที่หลบระเบิดให้ได้เคที่นึกออกจึงพาโนเอลไปที่บ้านของกันเคียร่าเพื่อใช้ห้องนิรภัยของเขาหลบการไล่ล่าโดยยิงปืนลูกดอกพิษตัวต่อของโนเอลใส่เขาจนสลบเหมือดไปขณะที่กลุ่มคนจำนวนมากก็บุกเข้ามาที่บ้านนั่นแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปในห้องนิรภัยได้เมื่ออยู่กันตามลำพังเคที่นั้นยังคงระแวงไม่ไว้ใจโนเอลคิดว่าเขาจะสังหารเธอเมื่อไหร่ก็ได้โนเอลบอกว่าอีกหลายชั่วโมงกว่าที่กันเคียร่าจะฟื้นขึ้นมาเคที่ก็สามารถอยู่ห้องนี้จนหมดเวลาไล่ล่าทั้งสองได้นั่งคุยบอกเล่าเรื่องราวจนรู้จักกันอย่างเป็นทางการมากขึ้นสุดท้ายเคที่ก็เริ่มจะไว้ใจโนเอลบ้างแล้วเธอจึงถามโนเอลว่าตอนแรกเขาให้เธอเซ็นสัญญาจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาช่วยเธอได้แล้วทำไมเขาถึงยอมที่จะพาเธอไปนอกเมืองเพื่อยกเลิกเกมนี้โนเอลจึงบอกเหตุผลว่าเขาจัดความลำดับความสำคัญของตัวเองคือ หนึ่ง ช่วยชีวิตคน สอง หาเงินให้พอช่วยชีวิตคนต่อไป เขาจึงไม่ต้องการเอาชีวิตของเคที่มาเสี่ยง ถ้าเธอไม่ต้องการ ซึ่งก็ทำให้เคที่นั้นรู้สึกอึ้งในอุดมการณ์ของเขาไม่ใช่น้อย แต่แล้วทั้งสองก็เห็นว่าชาดี้กำลังลากตัวกันเคียร่าลงไปในสระว่ายน้ำเพื่อปลุกให้ฟื้น เพื่อถามรหัสเปิดห้องนิรภัย และก็ทำได้สำเร็จซะด้วย ชาดี้จึงตรงมาเพื่อจะเปิดห้องนิรภัยทันที โนเอลจึงตัดสินใจโทรหาลูอิสที่เปิดบริษัทคุ้มครองผู้ถูกลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในเมือง บอกกับลูอิสว่าตอนนี้เขาอยู่กับเคที่ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ และขอการโจมตีจากตำแหน่งมือถือของเขา เมื่อชาตี้เปิดประตูเข้ามา เคที่ก็เตะโทรศัพท์ออกไป จากนั้นโทรศัพท์ของทุกคนด้านนอกก็เกิดระเบิดขึ้น ชาดี้นั้นถูกระเบิดใส่หน้าจนเสียโฉม ดีเจนั้นบาดเจ็บที่มือ ส่วนคนอื่นๆ ก็ได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดของโทรศัพท์ตัวเองกันอย่างถ้วนหน้า โนเอลกับเคที่จึงถือโอกาสนี้หนีออกมาด้านนอก และเจอกับคนของลูอิสที่มารอรับเคที่ แต่เคที่ขอให้โนเอลไปด้วย เพราะถ้าไม่มีโนเอล เธอก็ไม่ไปกับพวกเขาเด็ดขาด พวกนั้นจึงยอมตามที่เธอขอเมื่อมาถึงที่บริษัทของลูอิสที่ใหญ่โตหรูหรา ลูอิสก็ออกมาต้อนรับอย่างอารมณ์ดี และชื่นชมเคที่ที่สามารถรักษาชีวิตหนีรอดมาจนถึงขณะนี้ได้ เคที่นั้นยกความดีความชอบให้กับโนเอลที่คอยปกป้องเธอ ลูอิสได้เจรจาทำสัญญาขอค่าคุ้มครอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เคที่จึงขอให้ลูอิสจ่ายส่วนแบ่งให้โนเอลที่ช่วยชีวิตเธอก่อนหน้าพวกเขา ซึ่งลูอิสก็ยอมที่จะแบ่งให้โนเอล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เคที่จึงยอมเซ็นสัญญาให้ ในขณะนั้นมีผู้คนจำนวนมากมาที่บริษัทอยู่ด้านนอกบังเกอร์ ลูอิสบอกถึงแผนที่คิดไว้ คือจะส่งรถล่อออกไปลวงให้นักล่าทั้งหลายตามไป จากนั้นก็ให้เคที่ขึ้นรถอีกคันไปที่เซฟเฮาส์ใต้ดิน พักอยู่ที่นั่นจนถึงเวลากำหนด แล้วกลับบ้านอย่างปลอดภัย ในระหว่างที่อยู่กันสองคน โนเอลเล่าให้เคที่ฟังว่า ในอดีตเขาเคยเป็นทหารรับจ้างภาคเอกชน กับลูอิส ถูกส่งตัวไปทำสิ่งเลวร้ายกับคนไม่ดี แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ถามคนเหล่านั้น และได้รู้ว่าพวกนั้นไม่ได้เลวร้ายอย่างที่บอก เขาจึงพยายามบอกลูอิส แต่ลูอิสไม่ฟัง โนเอลจึงถอนตัวจากงานนั้น และมันก็ทำให้งานนั้นเกิดผิดพลาด หน่วยของเขาถูกสังหารหมด มีเพียงเขากับลูอิสเท่านั้นที่รอดชีวิต ดังนั้น โนเอลจึงใช้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาหาได้ ส่งไปช่วยเหลือครอบครัวของหน่วยเขาที่เสียชีวิต และครอบครัวที่เขาทำร้ายด้วย เคที่จึงเข้าใจโนเอลมากขึ้น ว่าเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เคยคิดไว้ เคที่เล่าว่าตอนเธออายุ สิบแปด พ่อได้ขโมยเงินเก็บที่เธอสะสมจากการทำงานหนีไป ทิ้งให้เธออยู่กับแม่ แล้วต่อมาแม่ก็ป่วย และเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อน เธอมีเงินเพียง หกร้อย ดอลลาร์ เดินทางมา แอล เอ เธอจึงบอกว่าขนาดพ่อแท้ๆของเธอ ยังโกงและเลือกเงินมากกว่าเธอกับแม่ ดังนั้นเธอจะกล้าไว้ใจโนเอลได้ยังไง แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอไว้ใจเขาแล้วด้วยเหตุผลแปลกๆที่เธอก็ไม่สามารถอธิบายได้จากนั้นเคที่ก็เลือกหน้ากากเพื่อปลอมตัวซึ่งเธอก็เลือกหน้ากากชายแก่มีเคราทั้งสองพูดคุยกันสงสัยถึงพฤติกรรมของลูอิสที่เครื่องไม้เครื่องมือและสถานที่ทันสมัยมิดชิดปลอดภัยแต่ทำไมต้องให้เคที่ย้ายไปที่เซฟเฮาส์ด้านนอกด้วยซึ่งมันดูไม่สมเหตุสมผลที่ต้องย้ายออกไปให้เกิดอันตรายทั้งสองจึงคิดว่านี่น่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่าขณะนั้นลูอิสก็เข้ามาพอดีเพื่อจะพาตัวเคที่ออกไประหว่างเดินไปที่รถก็มีประกาศแจ้งเตือนว่าลอตเตอรี่จะจบลงในสามชั่วโมงเคที่กับโนเอลจึงหาทางออกกับเรื่องนี้เพราะคิดว่าลูอิสนั้นกำลังวางแผนสังหารเคที่อยู่แน่ๆแต่สร้างภาพจัดฉากทุกอย่างว่าคุ้มครองแจ็คพอตเพื่อแจ็คพอตคนต่อไปจะมาที่นี่เพื่อขอความคุ้มครองจากเขาเมื่อเดินมาถึงรถเคที่จึงบอกว่าไม่อยากออกไปจากที่นี่เพราะดูแล้วที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วจากนั้นก็เปิดฉากเตะไปที่เป้าของลูอิสอย่างจังโนเอลรีบกดเปิดประตูนักล่าทั้งหลายจึงพากันวิ่งเข้ามาตามหาเคที่อย่างชุลมุนวุ่นวายเคที่ที่ปลอมตัวอยู่จึงรอดจากคนพวกนั้นโนเอลพาเคที่ออกมาด้านนอกบอกให้เคที่ขับรถของลูอิสหนีไปส่วนเขาจะคอยถ่วงเวลาให้แล้วโนเอลก็ถูกเล่นงานจับตัวไว้ส่วนเคที่นั้นได้ขับรถมุ่งหน้าออกนอกเมืองเพื่อต้องการจบเกมนี้ในขณะนั้นก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชียร์เป็นกำลังใจให้เคที่ชนะในเกมแต่แล้วลูอิสก็โทรหาเคที่พร้อมจ่อปืนสว่านไปที่หัวของโนเอลขู่ให้เคที่กลับไปแลกกับชีวิตของโนเอลโนเอลบอกให้เคที่ขับรถต่อไม่ต้องห่วงเขาลูอิสยิงปืนสว่านไปที่ขาและแขนของโนเอลและเล็งที่หัวขู่เคที่อีกครั้งเคที่จึงตัดสินใจยอมตกลงขับรถกลับไปหาลูอิสตามพิกัดที่ให้มาคือโรงละครฮอลลีวูดซึ่งลูอิสกำชับว่าต้องมาถึงภายใน ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นที่โรงละครลูอิสที่ถกเถียงอยู่กับโนเอลได้บอกว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อเงินและพูดย้อนถึงอดีตที่ทีมถูกส่งไปเขาเป็นคนสังหารครอบครัวที่ปกป้องทองคำนับล้านให้กับขุนศึกและสังหารพรรคพวกของตัวเองจนเสียชีวิตหมดเพื่อฮุบเอาทองคำมาเป็นของตัวเองโดยอ้างว่ามีพวกศัตรูบุกเข้ามาชิงเอาทองคำไปโนเอลที่รู้ความจริงจึงรู้สึกโกรธแค้นลูอิสเป็นอย่างมากไม่นานนักเคที่ก็มาถึงขณะนั้นโนเอลถูกมัดติดกับเก้าอี้เคที่จึงต่อรองเอาปืนสว่านจ่อหัวตัวเองบอกให้ลูอิสปล่อยตัวโนเอลไม่อย่างนั้นเธอจะปลิดชีพตัวเองด้วยการไลฟ์สดไปด้วยซึ่งมีแฟนๆนับล้านดูอยู่ลูอิสเห็นว่าเคที่น่าจะเอาจริงจึงยอมโยนกุญแจปลดล็อกให้โนเอลจากนั้นก็ขอปืนจากเคที่มาเคที่จึงฉวยจังหวะถีบลูอิสจนกระเด็นตกเวทีไปแต่แล้วผู้คนที่ตามล่าเคที่ก็พากันเข้ามาที่โรงละครและอีกมากมายกำลังตามมาสมทบลูอิสรีบลุกขึ้นมาเล่นงานเคที่จนเกือบจะเสียท่าโนเอลที่หลุดจากการพันธนาการเข้าต่อสู้กับลูอิสต่อมาชาดี้ก็เข้ามาเล่นงานเคที่แต่ก็ถูกเคที่เล่นงานกลับจนสิ้นฤทธิ์ตอนนี้เวลาเหลืออีกเพียงสี่นาทีเท่านั้นเคที่จึงปีนขึ้นไปบนยานจำลองมีหญิงชราที่ฉกนาฬิกาข้อมือบนรถปีนตามขึ้นไป แต่ก็โดนเคที่ถีบจนร่วงตกลงไป ลูอิสได้กระโดดตามขึ้นไป และจับตัวเคที่ไว้ได้ เคที่พยายามต่อสู้ โนเอลตะโกนบอกอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น ลูอิสจับตัวเคที่และซัดจนเธอกระเด็นตกจากด้านบน แต่ก็จับเหล็กไว้ทัน ลูอิสตามมาเพื่อจะเล่นงานซ้ำ แต่เคที่นั้นมือไว ได้ฉกเอาสลักระเบิดติดตัวของลูอิสมาด้วย ทำให้ตัวลูอิสนั้นระเบิดขึ้นทันที และเคที่ก็ปล่อยมือลอยตกลงมาด้านล่าง ขณะที่คนด้านล่างที่เชียร์อยู่ ได้พากันกางผ้ารับตัวเคที่ไว้ได้อย่างปลอดภัย โนเอลรีบเข้ามาหาเคที่ ดูเหมือนการหนีจะสิ้นสุดลงสักที เคที่จึงเสนอค่าตอบแทนให้โนเอลเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทน ซึ่งเธอเต็มใจให้ เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ และเธอก็ไว้ใจเขาได้เต็มร้อยแล้ว ไม่นานนัก จอห์นนี่แกรนก็มามอบเช็คเงินรางวัลแจ็คพอต สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ให้กับเคที่ ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของทุกคนหกเดือนต่อมา เคที่กับโนเอลก็เปิดสำนักงานคุ้มครองแจ็คพอตก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เปิดโรงเรียนสอนวิชาป้องกันตัว และการต่อสู้ เปิดโรงเรียนสำหรับเด็กที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง และเปิดร้านพิซซ่า และพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข และหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังตลกแอคชั่นคอมเมดี้ที่สนุกมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่จากการที่แอดอ่านเนี่ย ดูแล้วจะไม่ตลกเท่ากับตัวหนังเลยนะคะ ถ้าการถูกลอตเตอรี่แล้วมีเกมแบบนี้จริงๆ บ้านเมืองก็คงจะวุ่นวายกันน่าดูเลย สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ